ไฟพวกเนี้ยอุปกรณ์พวกเนี้ยถ้าเกิดว่าใครอยากได้เดี๋ยวจะชี้เป้า แต่ถ้าใครที่ซื้อของอยู่แล้วบน TikTok ก็จะรู้ว่าต้องไปซื้ออะไรอะไรเงี้ย
ของ
เออ
ของ
เออใช่
ของหนูว่าเหลือแค่ไปนั่ง
คือไม้อะไม้อะอย่างเงี้ยอย่างพวกมงพวกไม้อะไรเงี้ยลองผิดลองถูกมาแบบหลายยี่ห้อมากสุดท้ายมาจบที่โกเช็ค เออแล้วก็อ่าตัวตัวตั้งไอ ตัวตั้งคอมเห็นปะ ก็จะต้องเนี่ยเป็นรุ่นนี้เพราะเคยซื้ออีกรุ่นหนึ่งแล้วมามันมันไม่โอเคเหมือนช่วงแรกอะเราลองผิดลองถูกเหมือนไม่ได้ไม่มีใครมาบอกเราอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า เราซื้อผิดมันก็สิ้นเปลืองใช่ไหมแต่ทีเนี้ยก็จะคือก็จะบอกกับเนี่ยน้องน้องๆในห้องอบรมว่าควรซื้อยี่ห้อไหนเลยอ่ะไม่ต้องไปดำน้ำอ่ะไม่ต้องไปค้นหา อันไหนมันดีคือลองมาให้หมดแล้วอะไรเงี้ยประหยัดเงินได้เยอะไม่อ่ะไมค์ที่เป็นไมค์ลอยอ่ะเฉพาะยี่ห้อที่แบบเริ่มต้นสองร้อยกว่าบาทตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยก็เริ่มต้นเป็นเท่านี้ก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณสามสี่กล่องจ้ะแล้วก็ขยับขึ้นมาพอมารู้ว่าเอออันเนี้ยตอนเนี้ยตอนตอนแรกที่ซื้อมันพันแปดร้อยกว่าบาทเนาะตอนนี้มันเหลือแบบถ้าเป็นโปรก็พันนิดๆอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วมันใช้ดีมันดูดเสียงแบบเก็บเสียงตัดเสียงอะไรแบบดีมากแล้วก็ไลฟ์สด ไลฟ์สดถามความถี่เหรอเมื่อก่อนไลฟ์สามเวลาเช้าประมาณสิบโมง ถ้าสิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงไม่ได้ไลฟ์จะไปไลฟ์บ่ายสอง แล้วก็อีกทีตอนหกโมงเย็นถึงสองทุ่มแต่ทีเนี้ย